สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ คุณผู้ชมครับ ขณะนี้รัศมีพายุไต้ฝุ่นซาวลาได้เคลื่อนตัวออกจากภาคใต้ของไต้หวัน และมีทิศทางการเคลื่อนตัวมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ขณะที่พายุไต้ฝุ่นไห่ขวยกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ไต้หวัน และในอนาคตครับจะมีกำลังแรงขึ้น ทั้งนี้จะมีการประกาศเตือนภัยทางทะเลขึ้นอย่างเร็วที่สุดในวันพรุ่งนี้ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปรัศมีพายุไต้ฝุ่นไห่ขวยจะเริ่มส่งผลกระทบต่อไต้หวันโดยจะเคลื่อนตัวเข้าไต้หวันมากที่สุดในคืนวันศุกร์และวันเสาร์นี้และเมื่อพิจารณาจากทิศทางการเคลื่อนตัวแล้วไต้ฝุ่นลูกนี้จะส่งผลกระทบต่อภาคเหนือและเกาะหมาจู่มากที่สุดขณะที่ภาคตะวันออกและภาคใต้อาจยังมีฝนตกหนักอันเนื่องมาจากรัศมีพายุไต้ฝุ่นซาวลาโดยพื้นที่ฝนตกหนักได้แก่อีหลันฮวาเหลียน นิวไทเป และพื้นที่ภูเขาในเมืองพิงตง นอกจากนี้เมื่อคืนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำเขตร้อนในบริเวณทางทิศตะวันออกของเกาะกวมได้พัฒนาเป็นไต้ฝุ่นหินน้ำนอแล้ว คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ และอาจไม่ส่งผลกระทบต่อไต้หวัน ทำให้ปัจจุบันทะเลรอบไต้หวันมีพายุไต้ฝุ่นก่อตัวขึ้นพร้อมกันสามลูก คุณผู้ชมครับ เนื่องจากไต้ฝุ่นซาลาเคลื่อนตัวผ่านช่องแคบบาชิ ประกอบกับปรากฏการณ์น้ำขึ้นประจำปี ส่งผลให้ไถหนาน เกาสง และผิงตง เกิดน้ำท่วมเนื่องจากน้ำทะเลหนุน เช้านี้เขตอันผิงซึ่งตั้งอยู่ริมคลอง มีน้ำท่วมขังบนถนน ขณะที่หลายพื้นที่ในผิงตง น้ำท่วมสูงกว่าหัวเข่าแล้ว
หลังจากพายุไต้ฝุ่นซาวลาเพิ่งผ่านไปก็เจอกับน้ำทะเลหนุนสูง ระดับน้ำทะเลตามแนวชายฝั่งฟางซานในพิงตงเพิ่มขึ้น และมีคลื่นสูงยาวประมาณ สาม เมตร กระแสน้ำขึ้นยังทำให้น้ำทะเลไหลย้อนกลับ ทำให้ในวันนี้ตงจินฝูเตอและอีกหลายพื้นที่ในตงกังน้ำท่วม
受大楼的影响呢，东港透早有真济路段是拢有积淹水，像记者这马伫义里国小边仔沿海路，水深差不多半个跤头趺。
รถยนต์ที่ขับผ่านถนนน้ำท่วมทำให้กลายเป็นคลื่นน้ำ ผู้ปกครองที่ขี่รถรับส่งลูกหลานต้องลงมาจูง วันนี้น้ำท่วมเฉพาะร้านค้าหรือบ้านเรือนบนถนนเท่านั้น เมื่อเวลาตีห้าบ้านเรือนถูกน้ำทะลักเข้ามา กองทัพบกจึงนำกระสอบทรายแจกจ่ายให้ประชาชน
以往遮的习惯是中较紧，啊退也较紧，啊这摆上严重的啊。
ไม่เพียงแต่ในผิงตงเท่านั้น ไถหนานที่ไม่มีฝนตก ถนนอันผิงถูกน้ำท่วมกลายเป็นคลอง เนื่องจากผลกระทบของน้ำทะเลหนุน ประชาชนต้องเสี่ยงลุยน้ำ มอเตอร์ไซค์เสีย ต้องจูงไปจอดรอริมถนน ระดับน้ำในเกาสงสูงสุดในวันนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด เมตร ซึ่งสูงเป็นประวัติการณ์ในรอบ ยี่สิบ ปี ระดับน้ำในเลิฟริเวอร์ล้นจนตลาดซันมินที่อยู่ติดกันถูกน้ำท่วมและขายของไม่ได้
คุณผู้ชมครับคืนนี้จะกดปรากฏการณ์ซูเปอร์บลูมูนขึ้นซึ่งเป็นปรากฏการณ์พระจันทร์เต็มดวงที่ส่องสว่างมากที่สุดในปีนี้ปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้ครับได้รับความสนใจจากผู้ที่ชื่นชอบดาราศาสตร์จากทั่วโลกแต่เนื่องจากวันนี้ท้องฟ้าไต้หวันมีเมฆมากจึงอาจมองเห็นปรากฏการณ์นี้ได้จากภาคกลางและภาคเหนือเท่านั้น
บนหอชมวิวอาคารรปปงงิในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ผู้คนใจจดใจจ่อรอชมซูเปอร์บลูมูนตามข้อมูลจากหอดูดาวดาราศาสตร์แห่งชาติของญี่ปุ่น ระบุซูเปอร์มูนจะอยู่ใกล้กับโลกมากที่สุดในเวลาเที่ยงคืน ห้าสิบสี่ นาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม อินเดียส่งยานอวกาศลงจอดบนพื้นที่ขั้วใต้ของดวงจันทร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผู้คนในนิวเดลีก็ชมดวงจันทร์จากอีกซีกโลกหนึ่งเมื่อวานนี้ และเห็นซูเปอร์บลูมูนที่ใหญ่และสว่างที่สุดในฮานอยประเทศเวียดนาม ผู้คนจำนวนมากรวมตัวกันเพื่อชมซูเปอร์บลูมูนขึ้นจากผิวน้ำดวงใหญ่กว่าและแสงสว่างกว่าพระจันทร์เต็มดวงทั่วไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เรียกว่าบลูมูนไม่ได้หมายความว่าดวงจันทร์จะเป็นสีน้ำเงิน แต่หมายถึงพระจันทร์เต็มดวงครั้งที่สองในเดือนเดียวกัน ซูเปอร์บลูมูนครั้งถัดไปจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ยิ่งไปกว่านั้นซูเปอร์บลูมูนที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับซูเปอร์มูนและบลูมูนนั้นเกิดขึ้นเพียง สี่ ครั้งในหนึ่งศตวรรษเท่านั้น
The moon's orbit around the Earth is not perfectly circular, it's an ellipse. So sometimes the moon will be slightly closer to the Earth than other points. And when that happens during a full moon, uh, we call it a supermoon. We call it a blue moon.
พระจันทร์เต็มดวงในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ห่างจากโลกเพียง สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ทำให้เป็นพระจันทร์เต็มดวงที่ใหญ่ที่สุดในปีนี้ เพราะเมื่อดวงจันทร์โผล่ขึ้นครั้งแรกจะดูใหญ่ขึ้น เนื่องจากเอฟเฟกต์การมองเห็นตัดกับทิวทัศน์บนพื้นดิน ดังนั้นเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นช่วงเวลาชมที่ดีที่สุด
คุณผู้ชมครับรัศมีของพายุไต้ฝุ่นส่งผลให้หลายวันมานี้นะครับไต้หวันเกิดลมแรงซึ่งเมื่อวานนี้ครับต้นไม้ริมถนนจงซันเหนือในกรุงไทเปหักโค่นทับผู้ขี่รถจักรยานยนต์ที่สัญจรผ่านมาแม้จะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่อาจช่วยชีวิตไว้ได้ ขณะที่ชายวัย หกสิบเจ็ด ปีขี่รถจักรยานยนต์ผ่านถนนจงซันเหนือช่วงที่หนึ่งในกรุงไทเปจู่ๆมีต้นเมเปิ้ลหอมริมถนนล้มลงมาทับหลังเกิดเหตุชายคนดังกล่าวถูกนำตัวส่งห้องฉุกเฉินแต่ไม่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้ด้านสำนักงานจัดการสวนสาธารณะและไฟถนนเทศบาลกรุงไทเปแถลงว่าเนื่องจากต้นเมเปิลหอมดังกล่าวลำต้นผุพังจึงไม่อาจต้านแรงลมได้จนเกิดเป็นเหตุโศกนาฏกรรมขึ้นทั้งนี้ทางสำนักงานได้ส่งเจ้าหน้าที่ร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตพร้อมจ่ายค่าสินไหมชดเชยอุบัติเหตุสาธารณะเป็นเงินสูงสุด หก ล้านเหรียญไต้หวัน คุณผู้ชมครับหลังจากที่ญี่ปุ่นปล่อยน้ำเสียจากโรงงานนิวเคลียร์ฟุกุชิมะลงมหาสมุทรแปซิฟิกจีนไม่เพียงแสดงท่าทีคัดค้านด้วยการระงับการนำเข้าผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำจากญี่ปุ่นและขอยกเลิกทริปท่องเที่ยวญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับชาวจีนบางคนถึงกับขว้างปาก้อนหินใส่โรงเรียนญี่ปุ่นนอกจากนี้ครับยังก่อให้เกิดการแหกกักตุนเกลือจนเกลือขาดตลาดอีกด้วยครับ
ในซูเปอร์ผู้คนต่างหยิบถุงเกลือถุงใหญ่ออกไปทีละใบหลังจากญี่ปุ่นปล่อยน้ำเสียจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ลงทะเลในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม รัฐบาลจีนสั่งห้ามนำเข้าอาหารทะเลจากญี่ปุ่น อาหารทะเลญี่ปุ่นในซูเปอร์หลายแห่งขายไม่ออกและผู้คนกักตุนเกลือทำให้ซูเปอร์หลายแห่งของขาด
糖盐都没了。我长头，我长头了另外地方买买到，现在都抢完了。
และเนื่องจากใกล้ถึงวันหยุดยาววันชาติจีน เดิมกรุ๊ปทัวร์จากจีนไปญี่ปุ่นถูกจองเต็ม แต่ตอนนี้มีแนวโน้มยกเลิก บนแพลตฟอร์มเวยโปและ X ยังมีการแชร์ลิสต์แบรนด์เนมญี่ปุ่นที่จะถูกแบน รวมถึงเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวและของใช้ประจำวัน การต่อต้านญี่ปุ่นในจีนยังคงดำเนินต่อไป มีรายงานว่าบริษัทญี่ปุ่นได้รับโทรศัพท์คุกคามจากจีนเป็นจำนวนมาก สถานทูตญี่ปุ่นในกรุงปักกิ่งและโรงเรียนญี่ปุ่นยังถูกขว้างด้วยก้อนหินและถูกโจมตีรัฐบาลญี่ปุ่นได้เรียกเอกอัครราชทูตจีนเข้าพบเมื่อวันจันทร์เพื่อประท้วง จีนแบนอาหารทะเลจากญี่ปุ่นต่อเนื่อง ส่งผลให้ราคาอาหารทะเลนำเข้าจากญี่ปุ่นลดลง ในเกาหลีใต้ผู้ซื้ออาหารทะเลลดลงอย่างมากเช่นกัน พ่อค้าแม่ค้าบ่นอุบค้าขายยาก
ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะครับ เราจะจากกันด้วยภาพภูเขาหิมะซาผูในทิเบต แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับ